อย่างน้อยๆแล้วเขาหุงหาอาหารไว้ให้สำหรับพวกเรานี่แหละทานพระภิกษุสามเณร นะ นี่แหละ เหมือนกันกับแม่ชีที่เขาอยู่วัดเนี่ยยิ่งเขาอาหาร แล้วมาใส่บาตรพระ แล้วเขาก็รับ อาหารจากพระไปฉัน อย่างนั้นแหละ ไม่ใช่ว่าเขาออกไปรับบาตรนะแม่ชี นะ เคยเห็นอยู่ บางสำนักบางวัดแม่ชีไปรับบาตร มันได้ไหมคุณโยม อันนั้นเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันแล้วแต่ท้องที่ เราอยากจะศึกษาเราอยากเรียนรู้เราจะต้องถามอีกนะ นั่นแหละ เหมือนกับที่ท่านว่าในพุทธศาสนานั้นภิกษุณีหายไปแล้วแต่ ยังจะเห็นภิกษุณีมาบวชอยู่เรา แล้วอุปัชฌาย์ภิกษุณีจะต้องเป็นพระภิกษุหรือเป็นพระ ภิกษุณี นั่นแหละ ตามบทพระบัญญัติพระพุทธเจ้าท่านบอก นางที่ต้องการบวชเป็นพระภิกษุเหมือนกับผู้ชายเนี่ย จะต้องมีศีลเนี่ยเยอะมากกว่าผู้ชาย ที่ถือครองศีล300กว่าข้อเนี่ย นั่นแหละ ผู้ชายก็แค่เป็นพระภิกษุ227ข้อ ก็ว่าเยอะแล้ว แต่แค่ศีลห้าก็ยังทำไม่ได้บางท่าน คุณโยมเชื่อไหมล่ะนะ โดยเฉพาะ อย่างเราท่านนี่แหละไม่ใช่ว่าเราจะไม่เป็นเราก็เหมือนกันเรารักษาไม่ได้หรอกคุณโยมหมดทุกข้อนั่น นะใช่ไหม นี่แหละเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ภิกษุณีที่เขาบวชอยู่ เขา ได้รับการอุปชาจากใครนั่นแหละจากพระ ใช่ไหมถ้าพระก็คืออยู่ในสำนักของเขา เขาจะไม่ออกไปไหนเลย ปฏิบัติของเขาอยู่งั้นเลย แต่ถ้ามีพระบวชใหม่ยังไม่ได้พรรษาบวชแค่วันเดียวบวชแค่ชั่วโมงเดียว ภิกษุณีที่บวชเป็น10 ปีก็ต้องไหว้พระอยู่ดี อันนี้นะพระพุทธเจ้าท่านถึงบวชให้ อันนี้เป็นเรื่องจริง นะในเรื่องนี้ที่เราพูดถึง นะ ไม่ใช่ว่าท่านได้พรรษาเยอะก็จริงแต่ถ้าพระบวชใหม่ไม่ถึงวันเนี่ย ท่านก็ยังต้องไหว้พระภิกษุองค์นั้นก่อนมันเป็นธรรมเนียมเขาเรียกว่าเป็น เขาเรียกถ้าพระภิกษุที่มีพรรษาน้อย นะ จะต้องไหว้พระภิกษุที่มีพรรษามากกว่า เยอะเขาเรียกว่าเป็นอาวุโส ถ้างั้นเวลาเราจะ ปลงอาบัติแสดงอาบัติ นะ สัพพตาเนี่ย พระภิกษุ จะต้องไป ขอขมาต่อ หลวงพ่อ ทุกครั้งทุกครั้งไม่ใช่ว่าให้หลวงพ่อมาขอขมาหรอก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่มีพระภิกษุรูปไหนอยู่ด้วยเลยทีนี้ทำไงคุณ ก็ลงอุโบสถเราไปขอขมากับ ขอขมากรรมกับพระรูปอื่น หรือไม่มีไม่ได้ไปลงอุโบสถเลยอยู่ในป่าในเขาทำไง นั่นแหละพระพุทธรูป นะอันนี้ส่วนมากเนี่ย มีนะในป่าในเขาจะเป็นลักษณะ เรื่องราวต่างๆ ที่เราเล่าให้ฟังเนี่ยมันเป็นเรื่องราวของ ระเบียบวินัย นะที่มีในคณะสงฆ์ว่าทำไม เราถึงต้องทำวัดไหว้พระสวดมนต์สายๆ เพราะญาติโยมไม่ค่อยมาหรอกเนี่ยอย่างนี้นะ มีแค่หนึ่งท่านสองท่านสามท่าน ช่วงเช้าๆแบบนี้เป็นเวลาทำงาน นะ เอาเวลาเหมาะแบบนี้นะ เพราะส่วนใหญ่แล้วนะ ญาติธรรมจะต้องเป็นผู้สูงวัยทั้งหมดเลย คนที่เขารู้จักธรรมะจริงๆเนี่ยคือผู้ที่สูงวัยมีประสบการณ์เยอะ อย่างเด็กๆไม่เข้าใจอะไรหรอกมีแค่ว่า ไปวัดแล้วได้กินข้าวอิ่มอิ่มขนมมีอะไรกินแค่นั้นเอง นะคุณโยมไม่ได้คิดอะไรมากมายเด็ก นะเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่วันยังค่ำเติบโตขึ้นมาถ้าเขาคิดได้ ก็ต่อเมื่อที่เขามีความทุกข์ ถ้าเขาไม่มีทุกข์เขาไม่มาเลย แต่ถ้าเขามีทุกข์เขาคิดหา อันนี้เรื่องจริง นะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ในส่วน เรื่องราวต่างๆ นะ ที่เกิดขึ้น มันจะเป็นลักษณะนี้ นะในโลกนี้ปั่นป่วนก็เพราะอะไร เหมือนกับรากแก้ว นะบิดามารดาเห็นไหมเมื่อเช้าเนี่ยไปใส่บาตร ใส่บาตรก่อนไปโรงเรียนเราไปรับบาตรก็ใส่บาตรไปก่อนโรงเรียน เป็นการแสดงออกถึงนี่แหละคือครอบครัว นะคุณโยมนะสำหรับวันนี้เนาะเราก็ต้องขอยุติการ